โอ้มาก ทานได้ ขอให้เข้ากันนะคะ กระทะเล็กไปนิดนึง ค่ะ วันนี้กิ๊กพาทุกคนมาหาพี่หนิง ที่เมืองเวนเดลไอดาโฮนะคะ พวกเรากำลังจะมาเก็บหน่อไม้กัน แต่ว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ หน่อไม้ฝรั่งค่ะทุกคน หน่อไม้ฝรั่งตามธรรมชาติ พี่หนิงเขาจะมาเก็บประจำ แล้วกิ๊กก็จะเห็นใน Facebook ตลอด กิ๊กก็เลยทักมาแล้วก็ลงทุนขับรถมานะคะ 2 ชั่วโมง
พี่ไม่ชอบหน่อไม้ฝรั่งเลย ตอนที่อยู่ไทยหนึ่งแพง สองรสชาติเหมือนมันไม่อร่อยอะ่ะ ไม่รู้ว่ามันอร่อยไม่อร่อย แต่ว่าพอมาเก็บเองหนึ่งกรอบมากหวานมาก เดี๋ยวลองกินสดๆตรงนี้ได้เลย กรอบมากออร์แกนิกด้วย คือปลอดสาร100%เลยไม่มีสารเคมีเลย
ใช่ คนที่นี่เขาไม่เก็บกินกันนะคะ
ไม่เก็บกินด้วยแล้วก็ ง่ายๆนะกิ๊กว่าเขาไม่รู้ด้วยแหละว่ามันเป็นหน่อไม้ฝรั่ง ปกติก็จะสั่งซื้อจากฟาร์ม อะไรเงี้ย ซึ่งถ้าข้างทาง เดี๋ยวเราขากลับเดี๋ยวพี่จะให้ดูต้นหน่อไม้ฝรั่งเยอะมาก ตามหลายทางเดี๋ยวเราเก็บกันตรงนั้น จะเยอะมากแล้ววันที่เก็บครั้งแรกที่พี่เก็บเลยก็จะแบบว่า อะไรนะเขาบีบแตรใส่ใหญ่เลยแบบคุณทำอะไรอะไรประมาณนี้นะแล้วเขาไม่เคยเห็นว่าเออทำไมต้องมาเดินข้างทาง
<laughs>
แล้วก็พร้อมถังใบหนึ่ง
ผู้หญิงคนเดียว
ใช่
ยืนเก็บอะไรอยู่ข้างทาง
ใช่
นอกจากนี้ก็ยังมีพวก
มาดูกัน
canal นะคะ หรือว่าเป็นคลองน้ำที่อยู่รอบๆฟาร์ม ที่บางทีเวลาเขาปิด canal เนี่ยน้ำมันก็จะแห้ง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะเป็นน้ำอะไรนะเมื่อกี้ก็บ้านเราเขาเรียกว่าน้ำอะไรนะคลองชลประทานอะไรประมาณนี้
อืม อ่า
ซึ่ง หนึ่งฤดูหนาวเนี่ย เขาจะปิดหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะเหมือนว่าเก็บสะสมน้ำช่วงฤดูหนาว
ค่ะ
เขาก็จะปิดน้ำแล้วการปิดน้ำของเขาเนี่ย แน่นอนว่ามันมีกุ้ง มีหอย มี ปลา
อืม
ซึ่งมันก็ตายเปล่า แล้วคนที่นี่ก็ไม่กิน
โอ้ใช่
แล้วคนที่นี่ก็ไม่กินกัน
<laughs>
เพราะฉะนั้นเราก็เลย ถ้าบ้านเราก็เอามาทำปลาร้าเอามาทำปลาแดดเดียว ตากแห้งเก็บไว้กิน
อืม
ซึ่ง save เงินได้เยอะมาก
ใช่โหกุ้งแพงนะ
กุ้งแพงที่นี่ ถ้าที่ Costco นะ8 ถึง 9 ดอลต่อพาว
โอ้โห
แพงมาก ซึ่งครั้งหนึ่งที่พี่ไปเอามาได้ ครั้งที่เยอะที่สุดก็อยู่ที่ประมาณ50 พาว
โอ้โห50 พาว
50 พาวเลย
ขายได้เลยนะ
แล้วพี่ก็ขายให้เพื่อนที่ทำงาน
เออดีมากดีมาก
เป็นรายได้เสริมช่วง
เป็นรายได้เสริม
ปิดคลองหน้าหนาว
แล้วมันก็สนุกด้วยใช่ไหมไป่หาของป่าไปเก็บผักหาปลาหาปูนะคะ
ใช ก็พยายามทำให้เหมือนบ้านเราที่สุดอะมากอะกิ๊กพี่ว่าแบบ
อืม
มันก็อยู่บ้านเราก็อย่างนี้ แล้วทีนี้พอมาตรงนี้ปุ๊บมันเหมือนว่า คนที่นี่ก็หนึ่งแหละเขา วิถีชีวิตก็คือซื้อซื้อซื้ออย่างเดียวเขาไม่เคยหาด้วย แต่ว่าไอ้ความที่มันเป็นบ้านเราอะเราอยู่กับธรรมชาติอยู่กับป่า เคยหามาอยู่แล้วบ้านนาเราอะนะ
ค่ะ
มันก็เลยง่ายการที่จะใช้ชีวิตที่นี่ หมายถึงว่าตอนนี้อะนะถ้าอยู่ในเมืองก็คงอาจจะอยู่ยากหน่อยสำหรับเรา <laughs> แต่ดีที่ ตอนนี้เรามาอยู่เหมือนบ้านเขาเรียกชนบทเป็นเมืองข้างนอกก็จะเป็นฟาร์มวัวซะส่วนใหญ่ ฟาร์มวัว
สัตว์อะไรต่างๆมากมายเยอะมาก
เยอะมากตัวมันกินไม่ได้แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าคู่มือมีแอปพลิเคชันเนาะบนมือถือไว้สแกนว่าไอตัวนี้มันก็จะบอกเราทั้งหมดเลยว่ามันเกิดจากตรงไหนมันกินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อมีแอปด้วยเพิ่งรู้นะเนี่ย
ใช่ ดูสิ กำลังขึ้นเต็มเลยนะ เนี่ย เยอะมาก อร่อย แล้วมันเหมือนเทาบ้านเราเลยข้างล่างกำลัง
นั่นดิ
เอาแล้ว
หาแนวกินเพิ่มอีกแล้ว
หาแล้วกินเพิ่มอีกแล้ว น่ะ
เทาว่าสั้นเทาหรือว่าสาหร่ายน้ำจืด
สาหร่ายน้ำจืด
สาหร่ายน้ำจืดมันก็น่าจะกินได้แหละทุกคนน้ำมันใสมากนะ
พีคตรงนี้หน่อใหญ่มากเลย
1 2 3ได้มา3หน่อ ต้องใช้มีดนะคะเพราะว่าเราอยากได้รากเขาลึกๆจะได้อ่อนๆขุดลงไปนี่ ขาวจั๊วะ อันนี้เอาไปย่างให้พ่อใหญ่โทนี่ย่างกินกับสเต็กคืนนี้ ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังมีอีกเยอะ นี่
เยอะมากขาวมากเลยอะ
ขาวมาก ทำยังไงจะกินหมดเนี่ย นี่
ช่วงนี้สเต็กต้องทุกวันแล้วล่ะ
<laughs> นี่ สดๆ ไปต่อ อันนี้หน่อเล็ก
หวานใช่ไหมนั่น
ๆไหนขอชิมหน่อย
อ่ะ
ชิมแบบสด
สดๆอวบ
ๆนี่นะคะ
บาง
หวานกรอบ อร่อยมาก กินกับส้มตำได้เลยนะเนี่ย 1 2
นี่
โอ้โห 3 4มีตรงนี้นี่ตรงนี้มีอีก
เหยียบหรือยัง
ยังไม่เหยียบ 5
เกือบไปแล้วไหมอ่ะ
โอ้โห
เกือบน้องขิดไปแล้ว
เอา คิด 6
<laughs> ขิด
6 7 14 15 16 17เพลินมาก นี่ โอ้มาก อันนี้นึกว่ามีคนมาตัดต้นไม้นะคะ แต่ว่าเขาบอกว่ามีตัวบีเวอร์ กิน จากที่ไปเก็บหน่อไม้ฝรั่งมานะคะ ระหว่างทางกลับ พี่หนิงก็บอกให้หยุดรถหยุดรถหยุดรถ ไกลมากเลยนะ แต่ว่ามองเห็นหน่อไม้ฝรั่งทุกคนอยู่ข้างทาง อยู่ใกล้คลองน้ำนะคะ ตรงนี้เป็นฟาร์มที่เขาปลูกหญ้าให้กับวัวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทานได้ อ๋อ อ่ะผักใส่กระคุนะ
มองกันนะว่า มาทำอะไร มาก
ทักทายจากบ้านบนเขาที่ไอดาโฮซิตี้ค่ะ วันนี้กิ๊กก็เอาหน่อไม้ฝรั่งที่ไปหามาได้จากเวนเดล จะนำมาทำเป็นสเต็กแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งคั่วเนยกระเทียมให้คุณแม่ได้ทานนะคะ วันนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะทำเป็นเมนูที่ไม่ใช่อาหารไทยนะทุกคน เพราะว่าเขาก็คงจะอยากกินอาหารที่แบบเข้ากันกับหน่อไม้ฝรั่งมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือสเต็กนั่นเอง เดี๋ยวมาติดตามดูว่ากิ๊กจะทำยังไง มา ตอนนี้คุณพ่อเลี้ยงของไทเลอร์กำลังทำสเต็กให้กิ๊กนะคะ เพราะว่าเวลาใกล้จะหมดแล้วก็เลยจะต้องช่วยๆกันทำเนาะ
I'm trying to. That one in the back got a little crazy, but
หน่อไม้ฝรั่งอวบมากเลย ก่อนที่กิ๊กจะเอาไปคั่วกับเนยแล้วก็กระเทียมเนี่ยกิ๊กก็จะเอาไปต้มก่อนให้เขาสุกสักหน่อย ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวข้างในจะไม่สุกนะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้มาประมาณนี้นะ เยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวกิ๊กก็จะเอาไปลวกในน้ำร้อนเลย นี่ใส่ลงไปลวกให้เขาเป็นสีเขียวเข้ม ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปคั่วกับเนยอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่ต้องสุกมาก เอาลงมาน็อกในน้ำเย็นได้เลย อันดับแรกใส่เนยลงไปก่อนเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ ซึ่งบ้านแม่ย่ากิ๊กเนี่ยเขาจะใช้กระเทียมแบบนี้ แบบที่พร้อมรับประทาน พร้อมใช้ได้เลยไม่ต้องแกะ ลงไปผัด แล้วก็ใส่ลงไปได้เลยสำหรับ asparagus อ๋อ นั่นคือเกลือ เกลือนะคะเมื่อกี้ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยค่ะ เราจะต้องทำแบบรวดเร็วนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะสุกจนเกินไปไม่อร่อย ผงกระเทียม แล้วก็ toss ให้เข้ากันนะคะ กระทะเล็กไปนิดนึง ก็เลย toss ไม่ได้ แต่ว่าก็พลิกๆเอา โรยหน้าด้วยพาเมซานชีสค่ะ อันนี้ปรุงได้หลายแบบแล้วแต่คนชอบเลยนะ ไม่ว่าจะสูตรไหนก็อร่อยเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้กิ๊กใช้สูตรเป็นเนยกระเทียมชีสนะคะ หอมมาก ใส่พริกป่น ไทเลอร์บอกว่าขอเผ็ดๆเลย เพราะว่าไปโฆษณากับญาติเอาไว้ว่าทำแบบเผ็ดๆนะคะ เป็น Crying Tiger Sauce Downstairs?
Yep.
Okay.
You want me to bring it down?
Yeah, you can start bringing things down.